ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหมอดูในตำนานกับ episode ที่สามวันทอง เอ๊ะ อ่ะ ไม่ใช่วันทองเหรอครับ อ๋อ เป็นวัยทองนะครับผม เป็นวัยทองนะครับผม เราจะทำยังไงกับวัยทองของเราดีนะครับ เราไปดูกันครับ ลัคนาราศีแรกของเราคือลัคนาราศีกันย์นะครับ ลัคนาราศีกันย์ที่มีคนโหวตมาเยอะที่สุด สี่ คนนะครับ อืม เนาะ อ่ะ ไปดูกันเลยครับว่าลัคนาราศีกันย์ในดวงเดือนนี้ สิบสี่ มีนาจนถึงประมาณ สิบสี่ เมษาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะ ในเดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า อ่า นี่คือรูปของอลิสของเราใช่ไหมครับ Wonder Woman ราศีกันย์จะแทนด้วยอลิสนะครับ ก็ดูดาวจรของเรานะครับ ในเดือนนี้อย่างที่คุณได้ดู intro ไปเมื่อเช้านี้แล้วนะครับ จะเห็นเลยครับว่าเดือนนี้โอ้โหดาวนี่เคลื่อนโคจรกันแบบกระจัดกระจายเลยนะครับ แบบคือเยอะมากนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด เฟสด้วยกัน แต่ว่าเป็นเฟสเล็กๆนะครับ เรื่องใหญ่ใจความเนี่ยอยู่ที่ดาวอาทิตย์ใช่ไหมครับ ดาวอาทิตย์ที่ย้ายและก็ดาวพฤหัสที่ย้ายนะครับ เรื่องใหญ่ใจความจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าจากรูปนี้นะครับ ในเดือนที่ผ่านมานะครับอลิสของเรานะครับผม เราปิดตรงที่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยไปตกอยู่ในเรือนของ ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนอริของคนลัคนาราศีกันย์ ในเดือนที่ผ่านมาทวนกันนิดนึงเป็นยังไงบ้างครับ แย่ไหมครับ คนลัคนาราศีกันย์ ดาวอาทิตย์เป็นประใช่ไหมแล้วอยู่ในเรือนของอริด้วยโอ้โห งานนู่นงานนี่งานนั่นเป็นอุปสรรค แม้ว่ามันจะเป็นประนะ เขาบอกมันน้อยด้อยค่า คำว่าประเนี่ยมันแปลว่าน้อยด้อยค่านะครับ ยิ่งเป็นอาทิตย์ปะมันเป็นงานอะไรที่แบบว่าอาจจะเป็นงานอะไรก็ไม่รู้ งานน้อยด้อยค่า งานที่มิตรสหายเบียดเบียน แล้วมันมาทำให้เกิดเป็นอริ เป็นอุปสรรคต่อชีวิตของคุณอีกนะครับ เราอาจจะตีต้องตีความแบบนี้นะว่าอาทิตย์เป็นปะไปตกอริใช่ป่ะ ความน้อยด้อยค่า ความเป็นเบียดเบียน ความที่แบบว่าทำดีไม่ได้ดีใช่ป่ะ โดนเขาหักหลังกลายเป็นอุปสรรคในชีวิตอีกในเดือนที่ผ่านมาคนลัคนาราศีกันเองน่าจะหนักหน่วงอยู่นะครับ แล้วประกอบด้วยดาวพุธดาวศุกร์ก็ย้ายเข้ามารวมกัน โอ้โห ทั้งดาวพุธเรื่องของการเจรจาการค้าขายเรื่องของคำพูด พูดผิดก็ไม่ได้ เพราะว่าพุธจากที่อยู่ในเรือนของปุตตะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนอริใช่ไหมพูดเรื่องเดิมๆเปลี่ยนไปกลายเป็นพูดนิดพูดหน่อยก็ต้องระวังคำพูดของตัวเอง เพราะว่าเป็นดาวพุธที่เสิร์ชถูกไหมครับ ตั้งแต่ประมาณช่วง เก้า มีนาที่ผ่านมา แล้วดาวศุกร์เองเป็นศุกร์อะไรครับ อุจจาวิราชอีกเนาะสวยดูดีมีออร่า ดันไปตกอริอีก สวยไม่บรรยะบรรยังเขาก็ว่าอีกใช่ไหมเพราะนั้นโอ้โหเดือนที่ผ่านมา เยอะนะ คนลัคนาราศีกันย์ก็อาจจะเป็นอะไรที่แย่ๆ แล้วมฤตยูก็ไปอยู่เป็นโลกเก่า เป็นเรื่องของมรณะ เป็นเรื่องของโลกเก่าๆ เรื่องของความคิดเก่าๆ เรื่องของโรคเรื้อรังกลับเข้ามาหาเราอีกจนได้ แล้วก็ไปทะเลาะกับ ห้าเจ็ด คือบริวารนะครับ นี่คือทวนให้ดูว่าในเดือนที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ไหม คนลัคนาราศีกันย์ ถ้าไม่เป็นแบบนี้ผ่านไปเลยครับ ไปดูคลิปต่อไปได้เลยเนาะ ไปดูที่อื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าที่นี่เราอยากจะสอนให้คุณดูดาวให้เป็น แล้วก็ง่ายๆนะ ไม่ต้องอะไรมากฟังไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะเข้าใจว่า อ๋อ เดือนที่ผ่านมาการงานก็แย่ การเจรจาก็แย่ ความรักการเงินก็แย่ โรคเก่าๆก็มาลุมเล้าคุณนะครับ อาจจะมีเพื่อนเป็นดาวเกตเข้ามาช่วยเหลือคุณเนาะ อาจจะมีเรื่องของบริวารเข้ามาทำความบาดหมาง อาจจะมาสนับสนุนคุณก็จริง แต่ว่ามันเป็นคู่ศัตรู ห้าเจ็ด มันก็มีความบาดหมางเกิดขึ้นได้ ตัวคุณเองก็ต้องทำงานแบบไหนเอ่ย ตัวคุณเองก็ต้องทำงานแบบที่แบบว่าจะต้องเป็นอังคารแล้วก็ราหู ถูกไหมครับ ก็ต้องแบบว่าอ่ะคิดดีๆนะ ต้องขยัน ต้องอดทน เนาะ บางทีก็ต้องรับงานในสิ่งที่แบบไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองถนัดเข้ามาทำอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นในเดือนที่ผ่านมาน่าจะเป็นแบบนี้ พอมาดูกันครับว่าในเดือนนี้อ่าเราเปลี่ยนรูปแบบของนางครับ นี่คือวันทองนะครับ ในอลิสในรูปแบบของวันทองนะครับเนาะถ้าอลิสจะต้องมารับบทเป็นวันทองในเรื่องนี้เนาะนางก็มาพร้อมชุดและก็ปืนที่ยิงซอมบี้นะครับ ที่นี่เขา costume ดีมากเนาะไปดูกันเลยครับในช่วงที่หนึ่งเฟสที่หนึ่งของเรานั้นคือดาวอาทิตย์ย้าย สิบสี่ มีนาจนถึงประมาณ สิบสี่ เมษายนนะครับ ดาวอาทิตย์ได้ย้ายจากเรือนของอลิย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตานิแล้วนะครับ ถือว่าจะดีขึ้นเลยนะครับ จากที่เป็นอาทิตย์ประย้ายเข้ามาเป็นอาทิตย์ ปัตตนิแล้วเป็นอุจจาวิราชโดยอุจจาวิราชแปลว่าอะไรครับ เป็นที่นิยมชมชอบ เป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่รักใคร่ใครๆก็ถามหา อยู่ในเรือนปัตตนิคุณเองอาจจะมีคนที่เข้ามาติดพันคุณมีข้าราชการงานติดต่องานราชการน่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะถามเกี่ยวกับเรื่องของการงานเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นอุจจาวิราชในเรือนปัตตนิเรื่องการงานต้องดีขึ้น หางานได้ไหม ได้งานได้ความรับผิดชอบเข้ามา ได้การนิยมชมชอบการติดต่องานราชการ ถือว่าคนลัคนาราศีกันในเดือนนี้ดีครับนะ เราตีความเรื่องอาทิตย์เป็นแบบนี้ ความรับผิดชอบการงานเรื่องของชื่อเสียงดีกว่าในเดือนที่แล้วนะครับ เพราะดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาตลอดตั้งแต่ สิบสี่ มีนาจนถึงประมาณ สิบสี่ เมษาไปเลยนะครับผม แล้วก็ไปดูต่อในช่วงที่สองเลยดีไหมครับ ไปดูต่อในช่วงที่สอง นั้นคือพอผ่านมาแค่ไม่กี่วันนะครับผม ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ตั้งแต่ สิบสี่ มีนาจนถึง สิบสี่ เมษา เรื่องการงานอย่างที่ผมบอกนะครับ ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าดูดวงโดยรวมในช่วงที่ อยู่ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรอ่ะเกตก็ยังอยู่ในศาสตร์ชะเรื่องของคนรอบข้างล่ะมีเพื่อนเข้ามามีเราต้องไปช่วยเหลือเพื่อนยังมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะครับมีอาจจะมีเรื่องทะเลาะกับบริวารได้หรือในทางกลับกันอาจจะมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนคุณทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับคุณเองต้องขยันต้องกล้าแบบอังคารสุภะนะครับต้องกล้าต้องขยันเข้าไปเนาะแต่อังคารโยกเข้าไปหาดาวอาทิตย์นี่คืออะไรครับคือความสับสนมันจึงเกิดอาการอัลไซเมอร์ขึ้นไงครับอืมเนาะตามเนื้อเรื่องของเรานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นอังคารกับอาทิตย์เนี่ยอังคารก็ดีเป็นอะไรเอ่ยเป็นประเป็นราชาโชคใช่ไหมครับเป็นปะและเป็นราชาโชคทำน้อยได้มากเนาะแต่อาจจะแบบว่าถูกเบียดเบียนจากญาติมิตรก็ได้แล้วไปโยกเข้าหาดาวอาทิตย์ที่เป็นปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนถูกไหมครับก็อาจจะมีความใจร้อนเกิดขึ้นได้มีความสับสนเอ๊ะจะทำงานอะไรดีบอกเลยครับผมว่างานอะไรก็ทำไปเถอะเนาะงานราชการงานฝิ่นทำได้หมดเพราะอาทิตย์คืองานประจำอังคารคืองานอดิเรกนะครับหนึ่งแปดโยกเข้าหากันนั่นคือเรื่องอะไรเรื่องการเปลี่ยนแปลงงานคนลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมได้นี่คือเดือนของคุณนะครับเพราะห้าเจ็ดโยกเข้าหาหนึ่งโยกเข้าหาแปดนั่นคือเรื่องของเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงงานได้ในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนที่เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนบริษัทได้หมดเลยแต่คุณเองอาจจะมีความสามหนึ่งก็คือเรื่องอะไรครับเรื่องของความเอ๊ะสับสนว่าจะเกิดอะไรขึ้นเออจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณฉันจะไปดีไม่ไปดีนะครับมีงานเข้ามาเป็นอาทิตย์อุจจาวิราชมีห้าเป็นมังกรที่เขาเรียกว่าเป็นห้านิดผู้ใหญ่สนับสนุนแต่ว่าเขาอาจจะเอางานมาให้คุณทำเอาตำแหน่งมาให้คุณทำเจ็ดคือเกษตรบดีความอดทนใช่ไหมหนึ่งห้าเจ็ดก็คือก๊กศักดินามีหนึ่งกับแปดอยู่ก็คือการเปลี่ยนแปลงหนึ่งห้าเจ็ดแปดคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนั่นเองเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีกันจะมีการเปลี่ยนแปลงงานแต่คุณมีหนึ่งสามอยู่ด้วยคุณเลยสับสนว่าจะไปหรือไม่ไปดีอันนี้ต้องแล้วแต่คุณว่าคุณ เป็นคนที่รู้จัก เรื่องของเนื้องานของตัวคุณเอง ที่สุดเพราะฉะนั้นคุณต้อง เข้าใจในงานของคุณว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตอนนี้ดีไหมสี่กับหกตกอยู่ในเรือนของอริอาจจะต่อรองไม่ได้อาจจะไม่ได้เรื่องของการเงินและเรื่องของความรักเนาะเพราะฉะนั้น ยังยังดูก่อนดูก่อนได้ไหมอ่าดูก่อนได้ไหมได้นะประมาณนั้นไปต่อที่เฟสสองกันนั่นคือหลังจากนั้นสามวันสิบเจ็ดมีนาจนถึงประมาณสิบเก้ามีนาดาว อะไรเอ่ย ดาวเกตย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกระดุมพระเรื่องของการเงินจากเกตที่อยู่ในเรือนของสัจชะเป็นเรื่องของคนรอบข้างที่คุณจะต้องไปช่วยเหลือ หรือว่ามีเรื่องของคนรอบข้างที่เข้ามาช่วยเหลือคุณเป็นกัลยาณมิตร ตอนนี้ดาวเกตย้ายเข้ามา สิบเจ็ด มีนาจนถึง สิบสาม พฤษภาเลยเนาะช่วง สอง เดือนเลยเนี่ยก็ทำให้คุณอาจจะมีเงินเข้ามา มีเรื่องด่วนมีเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ เรื่องด่วนๆที่เข้ามาก็มาเจอมนุษย์ยูที่มาเป็นนวางอยู่ใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรครับ เป็นเรื่องของความคิด เอ๊ะ จะทำอะไรดี หรือเป็นเรื่องของเกตโยกเข้าหามรเล็งเข้าหามรณะ คืออะไร โรคภัยไข้เจ็บที่แบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใด คุณเองเลยอาจจะต้องใช้เงิน หกสี่อลิก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้น หกสี่ศูนย์เก้า ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ คุณเองอาจจะมีเงินเข้ามาก็ได้ หรือคุณเองมีไอเดียสร้างสรรค์ก็ได้ หรือคุณเองอาจจะมีโรคเก่าๆเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใด เก้ากับศูนย์เจอกันก็อาจจะแบบว่าหักล้างกันนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอะไรที่แบบแวบๆเข้ามาแล้วก็หายไปนะครับ ตรงนี้ระวังไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเกตมันเป็นตัวคัตไลท์นั่นเอง ไปต่อที่เฟสสามกันนะครับ พอโยกเข้าไปที่เฟสสามครับ สิบเก้า มีนาจนถึงประมาณ ยี่สิบหก มีนารูปดาวจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ดาวศุกร์ครับผมเป็นดาวดวงที่สามที่จะย้าย สิบเก้า มีนาจนถึงประมาณ สิบสอง เมษายนนะครับ ย้ายเสิร์ชแบบรวดเร็วที่คุณเห็นตั้งแต่แรกแล้ว ดาวศุกร์จากเรือนอลินะครับ อุจจาวิราชสวยดีมีออร่าแต่เป็นอลิย้ายเข้ามาเป็นสวยดีมีคุณค่ามีความเจริญอ่าเนาะเพราะเป็นศุกร์มหาอุดนะครับ ถือว่าโอ้โหดีขึ้นเลยอ่ะดีขึ้นเลยนะ เพราะว่าดาวศุกร์มหาอุดคือความเจริญความอุดมยิ่งขึ้นขึ้นไป ถูกไหมพอศุกร์เป็นเรื่องของการเงินเป็นการการเงินและก็เรื่องของความรัก นั่นหมายความว่าคุณเองอาจจะมีเสน่ห์เป็นคนเจ้าสำราญมีเพศตรงข้ามเข้ามาจีบได้ไหม ได้มีโชควาสนาเกี่ยวกับงานศิลปะ เกี่ยวกับเรื่องของแสงสีเสียงเนาะเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีเป็นเซเลบอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ช่วงนี้เซเลบก็เริ่มจะทำงานกันแล้วถูกไหมเพราะโควิดเออแต่โควิดที่บางแคเริ่มมาอีกแล้วเนาะระวังกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะนั้นดาวศุกร์ครับย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับเป็นถึงมหาอุดนะครับ ก็ถือว่าเรื่องความสวยความงาม งานศิลปะ เรื่องของเพศตรงข้าม การใช้ชีวิตที่สำราญเรื่องการเงินเรื่องความรักน่าจะมาดี แล้วคุณเองมีอาทิตย์เป็นอะไรเอ่ย อาทิตย์เป็นถึงอุจจาวิราชและศุกร์เป็นมหาอุด โอ้โห ดีสองตำแหน่งเห็นไหมแล้วช่วงนี้ถามว่า เนี่ยรับงานได้แล้วยังอ่ารับงานเอ็นหรือเปล่าเนาะไม่ใช่งานเอ็นงานที่จะเปลี่ยนนั่นแหละหนึ่งห้าเจ็ดเพราะศุกร์เข้ามาเป็นมหาอุดแล้วถูกไหมครับเพราะนั้นตอนนี้แหละเปลี่ยนแปลงงานได้แล้วแล้วเป็นหกเจ็ดแปดเป็นก๊กโจรสามหกเจ็ดแปดคือก๊กโจรเต็มก๊กหนึ่งห้าเจ็ดคือก๊กศักดินาเต็มก๊กโอ้โห แสดงว่าตอนนี้น่าจะมีเรื่องของการงานที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีนะครับ อย่างที่บอกครับคุณเป็นคนรู้จักตัวคุณเอง ทุกกระเบียดนิ้ว คุณต้องรู้ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ไม่มีใครมาบอกคุณว่าควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงที่สาม ช่วงที่จะดีขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะ ไปต่อที่ช่วงที่สี่กัน ช่วงที่สี่เป็นเฟสที่สี่ นั้นคือดาวพุธย้ายเข้ามาประกบอีก โอ้โหนะ จากพุธที่อยู่ในเรือนของอลิ ยี่สิบหก มีนาจนถึงประมาณ ยี่สิบเก้า มีนา แต่ดาวพุธเองเนี่ยเป็นประและเป็นนิดนะครับ ดาวพุธเป็นประเป็นนิดหมายความว่าไง ประแปลว่าน้อยด้อยค่า นิดแปลว่าเลวทรามต่ำช้า ถูกไหมครับ เพราะนั้นดาวพุธประนั้นหมายความว่าพึ่งพาญาติมิตรสหายเราไม่ได้ พูดไปก็ไม่รู้เรื่อง อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้ ดาวพุธที่เป็นนิดล่ะ ดาวพุธที่เป็นนิดก็เหมือนกัน ญาติมิตรเป็นศัตรูอันธพาลพูดไม่มีระเบียบมักขู่เข็นหรือเกิดการทะเลาะ เพราะฉะนั้นทั้งประทั้งนิดเนี่ยตีความไม่ดีนะครับว่าต้องระวังคำพูดการเจรจาการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ แต่มันดีกว่าอลิไหมเออ มันดีกว่าอลิไหม เพราะว่าอลิเนี่ยมันเต็มเต็ม แต่ย้ายเข้ามาปัตตานีเนี่ยมันคือคู่ของและหุ้นส่วนมันอาจจะมีปากเสียงกันเหมือนกับลิ้นกับฟัน ถูกไหม เราระงับได้ เราอดทนได้ มันก็จบจริงปะ ถูกไหมครับ เพราะว่าอลิ ถ้าสี่อยู่ในอลิในเดือนที่ผ่านมา ที่ช่วงที่ผ่านมา นั่นคือเราเลี่ยงไม่ได้ ถูกไหม เราต้องสงบปากสงบคำ แต่พอมันสี่เข้าปัตตานิ เราพูดได้ แต่เราพยายามพูดในสิ่งที่ดีๆนะครับ ตรงนี้ก็เตือนเอาไว้นะครับ สี่เจ็ด แปลว่าอะไรครับ สี่เจ็ด แปลว่าการคุยเรื่องของผลประโยชน์ สี่ห้าหก คือก๊กเศรษฐี โอ้โห ก๊กโจร สาม หก เจ็ด แปด รวดเร็วทันใจ สี่ห้าหก ก๊กเศรษฐี หนึ่งห้าเจ็ด ก๊กศักดินา มาทุกก๊กแล้วจ้ะ อืม เนาะ เพราะนั้น ดีไหมอะ ผมว่าดีนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงต่อเนื่องกันจากช่วงที่สาม ที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามา เราต่อรองเรื่องการงานเรื่องของตำแหน่งการงาน ต่อรองเรื่องการเงิน ต่อรองได้แล้วนะครับ แต่พูดน้อยๆหน่อย อย่าพูดอะไรที่แบบว่ามันทำให้เสียรูปขบวนเท่านั้นเอง เพราะว่าสี่เป็นประและเป็นนิดนั่นเอง ไปต่อที่เฟสที่ห้า เฟสนี้แหละ เฟสอันตราย เพราะว่าดาวพฤหัสครับ ดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงที่จะย้ายวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานี้ ย้ายยาวนานไปจนถึงประมาณ ยี่สิบแปด กันยาเลยนะครับ แล้วย้ายมามนอยู่ในเรือนของอลินะครับ อลิคืออุปสรรคศัตรู ผู้ใหญ่จะไม่สนับสนุน หรือคุณอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ คุณมีปัญหากับเรื่องของการเรียนการศึกษาได้ไหม การศึกษาเก่าๆ เรื่องเก่าๆ เรื่องเอกสารเก่าๆ ต้องระวังให้ดี เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเอกสารนะครับ เรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องของคนเก่าๆ ห้าไปโยกเข้าหาศูนย์ นั่นคือผู้ใหญ่เก่าๆแก่ๆนะครับ แล้วไปเจอ ห้าศูนย์เก้า ด้วย เรื่องอะไรครับ เรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของสุขภาพห้าคืออะไรครับห้ามนคือเรื่องของกระเพาะใช่ไหมกรดไหลย้อนกระเพาะเรื่องของหัวใจเรื่องของเส้นสมองแล้วไปเจอมนุษย์ยูขยายอำนาจในมรณะห้าศูนย์ เก้าปุ๊บปั๊บทันทีทันใดระวังเอาไว้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือผู้ใหญ่ในบ้านที่เป็นเพศชายคุณพ่อคุณพ่อนั่นแหละนะครับระวังไว้นิดหนึ่งนะครับหรือผู้ใหญ่ที่มีอายุระวังไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันหรือถ้าไม่ตีความเรื่องของคนในบ้านก็ตีความเรื่องของ บอสนะครับเรื่องของผู้จัดการเรื่องของเจ้านายคุณใครก็ได้ที่เขาดูมีความรู้อะเนาะเขาอาจจะเป็นพฤหัสมนคือความรู้เก่าๆเขาก็เข้ามาเป็นอริกับคุณได้เขาอาจจะมีความคิดเก่าๆมีแบบว่าแนวคิดแบบ conservative เนาะเข้ามาเป็นอริกับคุณได้ต้องระวังห้ากับเจ็ดย้ายออกจากกันเนี่ยถือว่าดีแต่ในเชิงของคนลัคนาราศีกันเองเนี่ยถือว่าแย่นะครับถือว่าแย่ถือว่าแย่เพราะว่าดาวพฤหัสเองเป็นดาวสุภเคราะห์แล้วมันตกอริเพียวๆเลยหนึ่งดวงแล้วไปโยกเข้าหามนุษย์ยูอีกหนึ่งดวงในมรณะนะครับตรงนี้ถือว่าแย่นะครับตรงนี้แหละที่จะต้องระวังยาวไปเลยครับตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาจนถึงประมาณยี่สิบแปดกันยานะครับประมาณนี้นะไปต่อที่ในเฟสที่หกครับในเฟสที่หกพอพฤหัสย้ายดาวอื่นเริ่มย้ายตามก็เริ่มเข้าสู่เรือนของมรณะนี่คือตั้งแต่เฟสที่ห้าเป็นต้นไปห้า หก เจ็ดจะเป็นอะไรที่ drop ลงนะครับอย่างที่ผมบอกใน Introduction ว่าราศีกันเนี่ยเออราศีกันเนี่ยขึ้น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 เหมือนราศีมีนแต่ drop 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 ลงมาในช่วงปลายถูกไหมครับเพราะอย่างนี้แหละมันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นไปจนสุดเนาะมันไปปุ๊บมันก็ลงมาได้นะครับเพราะดาวพุธย้ายเร็วมากนะครับสิบเอ็ดเมษายนจนถึงสิบสองเมษายนดาวพุธเองย้ายสิบเอ็ดเมษายนจนถึงมันยี่สิบเก้าเมษายนประมาณสักสิบแปดวันนะครับดาวพุธย้ายไปอยู่ในเรือนของมรณะนะครับเรื่องของการเจรจาเรื่องของโรคในช่องท้องเนาะเรื่องของการทำมาหากินเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเริ่มลดน้อยถอยลงไปเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดีที่สุดคุณจะเห็นว่ามันจะอยู่ในช่วงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ถูกไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าเมื่อกี้ผมไล่ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่นะหนึ่งคือเรื่องของดาวอาทิตย์ย้ายสองคือเรื่องของดาวเกตย้ายเข้ามาการเงินถูกไหมสามคือเรื่องของดาวศุกร์มหาอุดย้ายเข้ามาปัตตานีสี่คือเรื่องของดาวพุธย้ายเข้ามาที่เรือนของปัตตานีใช่ไหมครับแล้วพอเป็นห้าปุ๊บเนี่ยดาวพฤหัสย้ายเป็นอริละแล้วหกก็คือดาวพุธย้ายไปเป็นมรณะการค้าขายการเจรจาโรคภัยเกี่ยวช่องท้องการพูดลดน้อยถอยลงไปนะครับแล้วไปสู่ในเรือนที่เจ็ดเฟสที่เจ็ดครับนั่นคือดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุดย้ายออกมาเป็นมรณะและเป็นประด้วยนะครับศุกร์ประแปลว่าอะไรศุกร์ประก็แปลว่ามีทุกข์เกี่ยวกับเรื่องการเงินมีทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของความรักการทำงานแบบไม่ได้วางแผนอะไรนะครับมีโรคประจำตัวมันไปตกอยู่ในเรือนมรณะโอ้โหสี่ ห้า หกตอนนี้สี่ ห้า หกไปลงที่มรณะและอรินั่นคือก๊กเศรษฐี มันไปลงที่อริและมรณะ เกิดอะไรขึ้น โทรมไม่สวย ไม่มีเงิน ผู้ใหญ่ไม่ช่วย เออ เจรจาค้าขายไม่ดีนะครับ เห็นไหมชีวิตมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน เพราะนั้น มันมันสับสนมันอัลไซเมอร์ไหมอะไรเนี่ยทำไมมันถึงแบบมาไวเคมเร็วขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกันย์ดีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เตรียมตัวระวังไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือดวงของคนลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้เอาแบบง่ายๆแบบนี้เลยเนาะตีความเข้าไปแล้วคุณก็จะเข้าใจเองว่าลัคนาราศีกันย์เนี่ย น้ำขึ้นต้องรีบตักถูกไหมครับผมอ่ะเราไปดูต่อกันครับผมว่าถ้าลัคนาราศีกันย์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นไพ่เขาจะเปลี่ยนเป็นไพ่อะไรดีเนาะอ่ะไปดูกันครับว่าถ้าเราจะใช้ไพ่ชุดนี้ ชุดนี้จะเป็นไพ่ชุดที่เรียกว่าเอ่อ The Tarot of the Mystical Moment นะครับก็ไปดูเรื่องของการงานกันเลยครับ การงานของคนลัคนาราศีกันย์ เราบอกเลยครับว่าถ้ามองจากเมื่อกี้เนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของปัตตนิถูกไหมการงานคุณเป็น ten of the Pentacle นะครับ เป็น สิบ เหรียญ สิบ เหรียญเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ ถือว่าดีงามเลย มีเรื่องของการเงินที่จะเข้ามา มีเรื่องของการรับทรัพย์เนาะเขาบอกว่าผู้ใหญ่สูงอายุคนนี้นั่งอยู่บนตอไม้ที่เป็นวงปีตรงนี้แล้วข้างหลังเนี่ยเป็นรูปของสิ่งก่อสร้างความสุขความเจริญ โอ้โห เป็นการสร้างครอบครัวดอกไม้สีสันสวยงามเลย แสดงว่าการงานของคุณดีนะครับในช่วงนี้เหมือนกับดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาเป็นอุจจาวิราชเนี่ยถือว่าดีใช่ไหมแล้วก็หกก็มาสี่ก็มาเข้ามาในช่วงนี้ถือว่าดีนะครับเพราะนั้นการงานของคุณตีจากดาวอาทิตย์ก็ไปเป็นไปตามไพ่เลยครับว่า ten of the Pentacle สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้ไหม เปลี่ยนงานได้หาเงินเข้ามาให้กับตัวเองได้สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ ส่วนเรื่องของการเงินล่ะครับ การเงินเขาบอกว่าเป็น Queen of Wands นะครับ เป็นราชินีคทาผู้นี้ที่มากับดอกทานตะวัน นางเองเนี่ยมาถือดอกทานตะวันแห่งความสดใสมา แมลงบินเข้ามาไต่ตอม ก็เหมือนกับ หนึ่งสี่หก ที่เข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตานี นางเองใส่ชุดที่เป็นนกยูงสวยงามเรื่องของอะไรเอ่ยสุขภาพได้ไหม เรื่องของความดี เรื่องของจิตใจที่ดีงามนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า Queen of the Wand นะครับ ราชินีคทาเนี่ยเป็นสาวที่แบบว่าเป็นคนที่แบบฉลาดปราดเปรียวเนาะเก่งในเรื่องของการสื่อสารนะครับ นางเองมีเสน่ห์ตึงตาตึงใจนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินล่ะครับ ก็ถือว่าการเงินคุณน่าจะดีในช่วงนี้นะครับ อาจจะมีคนเข้ามาเหมือนแมลงพวกนี้บินเข้ามาตอมคุณ เพราะว่าคุณดูดีมีเงินมีออร่าถูกไหมดูมีคุณค่าคนก็เลยเข้ามาเหมือนแมลงที่เข้ามาตอมดอกทานตะวันตรงนี้นั้นเพราะนั้นก็รักษาความมีเสน่ห์ของคุณเอาไว้ให้ดี เพราะความมีเสน่ห์ของคนมันอาจจะแบบว่าเข้ามาในช่วงนี้แล้วมันก็เป็น ห้า หก เจ็ด ที่ drop ลงไปถูกไหมครับ เรื่องของความรักล่ะครับ ความรักของคุณเขาบอกนี่เลยครับ Nine of the Sword นะครับผมเก้าดาบ โอ้โห สายตาทั้งเก้าคู่ทำให้นางต้องตื่นขึ้นมาในยามดึก รู้สึกเลยถึงความอึดอัด เอ๊ะ ใครจ้องมองฉันอยู่นะครับ มันเหมือนฝันร้ายในชีวิต เพราะนั้นเรื่องของความรักมีดีไหม <laughs> เอ๊ะไอช่องนี้มันอะไรยังไงเนาะ มันจะพากันไปโสดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เขาเลยบอกว่าความรักของคุณมันก็เหมือนกับเข้ามาไง ดาวศุกร์คือเรื่องของการเงินความรักความรักเป็นอุจจาวิราชเป็นมหาอุดแล้วก็ไปประถูกไหมมันก็วิ่งเข้ามาในช่วงนี้จากอลิมาเป็นปัตตนิแล้วมันก็มาเป็นมรณะ เพราะนั้นมันก็เหมือนกับว่ามาไวเค็มเร็ว เออ มาไวเค็มเร็ว บางทีเราว่าอ่ะ ยังไม่ทันสุขสันต์สนั่นหรรษาเลย จบแล้วเหรอ เออ นะ ประมาณนั้นนะ เรื่องของความรักต้องระวังไว้นิดหนึ่งแล้วกัน อย่าทะเลาะเบาะแว้งมันมาจากใคร มันมาจากห้าที่เป็นผู้ใหญ่อยู่ในเรือนของอลินั่นเอง จากห้าเจ็ดมันทะเลาะกันอยู่ดีๆ ใช่ไหมห้าย้ายเข้าไปเป็นอลิปุ๊บอ่าตัดขาดทันทีเลย กลายเป็นฝันร้ายกันทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักอาจจะมาจากดาวพฤหัสตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ไปต่อที่สุขภาพของคุณ สุขภาพของคุณเป็น Queen of Swords นะครับผม ก็คือราชินีดาบมาอีกแล้วนะครับ ราชินีดาบนางเองเป็นคนที่แบบวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับ นางจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นางนั่งอยู่บนบอลลูนใบนี้แล้วก็ใช้ telescope เนี่ยมองออกไปยังโลกกว้างเนาะมีนกนางนวลบินไปบินมานะครับ แต่ระวังนิดนึงแล้วกันเพราะไพ่ใบนี้คือ Mystical Tarot นะครับเขาบอกว่าไอ้ ลูกบอลลูนลูกเนี้ยมันมีเหมือนช่องเป็นช่องอยู่ แล้วมันก็มีเหมือนพวกเนี่ย เป็นเหมือนกับเอ็นใช่ไหมมันเหมือนเป็นพวกเชือกที่ผูกบอลลูนขึ้นไปนะครับ บางทีเนี่ยมันขาดได้ไหม มันก็เหมือนกับอยู่บนจุดที่สูงสุดอะเนาะบางทีเนี่ยมันก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเราเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น Queen of Wands เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ฉลาด เพราะฉะนั้นคุณเองต้องดูแลสุขภาพของคุณอยู่ตลอดเวลา รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนที่รู้ว่าดาวมฤตยูนั้นอยู่ในเรือนของมรณะ ถูกไหมโรคเก่าๆโรคที่คุณเป็นเรื้อรังคุณต้องรักษายังไงพฤหัสเองย้ายเข้ามาตกอยู่ในเรือนของอริแล้ว คุณต้องดูแลรักษาสุขภาพ มองไปล่วงหน้าก่อนเลยว่า เดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็วางแผนมันแบบนั้น นี่คือคำเตือนจาก Queen of War Queen of the Sword นะครับผม และสุดท้ายสิ่งที่คุณมุ่งหวังครับอลองอธิษฐานดูครับว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังในช่วงเดือนนี้จะสำเร็จเป็นจริงหรือไม่นะครับ อธิษฐานแล้วคำตอบก็คือ Devil ครับนะเขาบอกว่ามันคือปีศาจนะครับเขาบอกผู้หญิงคนนี้เป็นนางปีศาจแมงมุมนะครับ แล้วนางเนี่ยนั่งอยู่บนเห็ด mushroom ที่แบบว่าใส่เสื้อสีแดงดูสดใสดูอันตรายนะครับ นางเองเนี่ยทำท่ายั่วยวนแล้วถือลูกเชอรี่สองลูกเนี่ยนะครับเพื่อที่จะยั่วยวนคุณให้เข้าไปสู่ในตะข่ายของนางเนาะเพราะนั้น The Devil เองเนี่ยมันแปลว่าอะไรที่แบบ สิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้น ถูกไหมมันเป็นสิ่งยั่วยวน เย้ายวนทำให้คุณหลงไหลได้ปลื้มกับมัน สุดท้ายแล้วคุณไปติดอย่างตะข่ายแมงมุมตรงนี้นะครับ สิ่งล่อใจมันดูสวยงามเชอร์รี่มันดูน่ากินเนาะหรือว่าจะน้อยกว่ามะยงชิดที่ตอนนี้ฮิตฮิตกันก็ตามนะครับ เออ น่าจะถึงมะยงชิดนะ อืม ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เองนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดมันอาจจะดู วูวามดูแบบว่าผีผามต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ มันตรงกับอะไร มันตรงกับตัวแปดที่อยู่ในเรือนของกัมมะได้ไหมเออนะครับ มันเป็นราหูนิดอยู่ แล้วเจ็ดคือความอดทนถูกไหมห้ามาเป็นอลินะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ได้ บางทีคุณถูกล่อลวงเข้าไปติดกับดักของ The Devil นางแมงมุมผีตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคิดและทำอะไรด้วยความระมัดระวัง อย่าให้ห้าที่เป็นอลิมาล่อลวงคุณนะครับ นี่คือดวงในเดือนนี้ของคนลัคนาราศีกันย์นะครับ ลัคนาแรกของเรา สวัสดีครับ